สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนชั้นป .2 ทุกคนนะคะเอาพบกับคุณครูแตนะคะ วิชาภาษาอังกฤษนะคะ เราจะมาเรียนเรื่อง Tony and Carrots นะคะ หรือว่าแครอทของโทนี่ที่เราได้เรียนไปในวิชาของคุณครูหมิวแล้วใช่ไหมนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนว่ามีคำศัพท์อะไรที่เป็นภาษาอังกฤษที่แทรกอยู่ในนิทานเรื่องนี้บ้าง ไปดูกันเลย
โอเคค่ะ เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์จากเรื่อง Tony and Carrots กัน มีอะไรบ้าง คำแรก R A B B I T rabbit แปลว่า กระต่าย C A R R O T carrot แปลว่า แครอท F A M I L Y family แปลว่า ครอบครัว F A T H E R father แปลว่า พ่อ M O T H E R mother แปลว่า แม่ U N C L E uncle แปลว่า ลุง B E D bed แปลว่า เตียงนอน R A T rat แปลว่า หนู B U G bug แปลว่า แมลง H O U S E house แปลว่า บ้าน
โอเคค่ะ เราก็ได้เรียนรู้คำศัพท์ทั้ง 10 คำจากนิทานเรื่องนี้ไปแล้วนะคะ ต่อไปคุณครูจะให้งานนะคะ ให้นักเรียนทุกคนนะคะ อัดคลิปวิดีโอท่องคำศัพท์ที่คุณครูสอนไปนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ rabbit แปลว่า กระต่าย carrot แปลว่า แครอท father แปลว่า พ่อ อย่างนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ ทั้งหมด 10 คำนะคะ แล้วก็ถ่ายวิดีโอลงกลุ่มให้คุณครู และคุณครูจะไปตรวจงานในนั้นนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย